สำหรับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไป สัมภาษณ์นะครับ เกษตรกรชาวประมงนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับครับผู้ใหญ่นิดนะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่7ตำบลคลองขุด
ครับ
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันมานานนะครับ
ครับ
เคยทำงานร่วมกันนะครับ สมัย ที่มาบรรจุใหม่ๆนะครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่นะครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านนะครับขอให้ผู้ใหญ่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
ผม นายนิดอินสาบางอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่7บ้านคงกระเบนตำบลปุดอำเภอท่าใหม่จันทบุรีครับ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่
ครับ
มานานแล้วครับเพิ่งเกษียณ ออกมา แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่แบบ ชุมชนแบบประมงพื้นบ้านมั่งทำอาชีพประมงอยู่
ครับ ครับผู้ใหญ่ครับวิถีชีวิตของชาวประมงตั้งแต่เช้า จนเย็นเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
ก็ ส่วนมากชาวประมง ในอ่าวคงกระเบนเนี่ยก็เป็นประมงพื้นบ้าน
ครับ ครับ
ประมงเรือเล็ก
ครับ
ส่วนประมงพาณิชย์ก็
ครับ
ไปทำการประมง
ครับ
นอกชายฝั่ง
พื้นบ้านก็จะมีเรือเล็ก
เรือเล็ก
ครับออกตอนเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ ออกตอนเช้าก็มี
อืม
วางอวนวางปูม้าในอ่าว
ครับ
แล้วก็ปูม้าก็เอามาแปรรูปแกะเนื้อขายให้แม่ค้าอีกที
ครับ ครับ
แต่ช่วงหลังๆนี่ทรัพยากรมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลง
เริ่มน้อยลงใช่ไหมครับ
น้อยลง
อืมครับครับ
แล้ว มันก็
ส่วนใหญ่ชาวประมงออกไปนี่ก็จะได้อะไรมา
ผล ก็
ปกติจะต้องได้
ส่วนใหญ่แล้วถ้าวางรอบปูก็มันจะได้ปูม้า
ปูม้าใช่ไหมครับ
วันหนึ่งเนี่ย วางรอบ ตอนนี้ผมก็ทำอยู่
ครับ
รอบ100 ลูกเนี่ย ได้ปูเต็มตะกร้าประมาณ 20 ถึง
เต็มตะกร้าใช่ไหมครับ
30 โล 100 ลูกนะ
ตอนนี้ยังได้อยู่ไหมครับ
ตอนนี้ ไม่มีและน้อย
เพราะอะไรครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ทรัพยากรมันน้อยลงและอีกอย่าง
ที่ผมได้ยินเรื่องไอ้ปลาหมออะไรนะปลาหมอคางดำเนี่ยครับครับ
คางดำ โอ้ยตอนนี้กำลังระบาด
กำลังระบาดเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่า มันพบเห็นเมื่อ ย้อนหลังไปประมาณ2 ปีมันเริ่มเจอ
2 ปี ครับครับ
ปลาหมอที่แรกคิดว่าเป็นปลานิล
ครับ
พื้นที่แต่พอมันติดอวนตะข่ายขึ้นมา
อืม ครับ
มันไม่ใช่ปลานิลมันเป็นปลาหมอคางดำ
ไม่ใช่ปลานิลใช่ไหมครับ ครับ
ปลาหมอคางดำเนี่ยเมื่อ
แล้วมันอร่อยไหมครับผู้ใหญ่ครับ
<laughs> ปลาหมอคางดำ มันรับประทานได้แต่ว่ามันเป็นปลาเนื้อน้อยแล้วก็เนื้อมันจะแข็ง
เนื้อน้อย เนื้อแข็งใช่ไหมครับ
แล้วมันรสชาติมันจะไม่มันเหมือนปลานิลหรือปลาหมอเทศ
อืม ครับ ถ้าเอามาย่างนี่สู้ปลานิลไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อเอามาต้มยำไม่ได้
ทานได้แต่ว่าไม่อร่อย
ทานได้แต่ รสชาติไม่สู้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ครับ
เนี่ยตอนนี้กำลังระบาดอยู่ในอ่าวคงกระเบน
อ๋อ
เนี่ยเวลา คลื่นลมปกติน้ำมันจะขึ้น
ปล่อยให้มันระบาดให้เยอะๆนี่จะดีไหมครับ
โอ้มันทำลายหมดเลย
ทำลาย
มันเนี่ย ที่สังเกตนะพอเริ่มมีปลาหมอคางดำเข้ามาในอ่าวกระเบนนะ
ครับ
พันธุ์ปูม้า
ปูม้าหาย
หายน้อยลงมาก
ครับหอย
แล้วก็ พันธุ์ปลาเก๋า
ครับ
ลูกปลาเก๋าปกติมันจะต้องมีทุกปี
ครับ
มันหายไปหลายปีแล้วไม่มีเลย
ครับ
ปลาเก๋าที่เขาเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจนี่นะ
ครับ ครับ กุ้งหอยปูปลาหายลดน้อยลงใช่ไหมครับ
น้อยลง น้อยลง ก็สังเกตดู เวลา
ครับ
น้ำขึ้นเยอะๆนะ
ครับ
บ้านเราว่าแค่ตากอาหารถ้าอยู่ตรงปลายน้ำมันจะมาลง ขนาดที่ชู่ยังกินหมดอ่ะ
ครับ
แต่ที่ชู่ที่ว่าลองโยนไปในน้ำมันจะ เปลือกแตงโมกระดาษทิชชู่ของอะไรที่มันแทะเล็มได้มันกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย
ไอปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยปูม้าผมก็คิดว่าเวลาปูม้าวางไข่นะมันจะต้อง
ครับ
ออกตัวอ่อนเป็นเล็กๆคืออาหารอันโอชะของมันเลย
ครับ ครับ
ตัวเล็กขนาด
อืม
โพนี่กี่ตัวเล็กๆอ่ะ
ครับ
คือมันจะลุมกิน
กินหมดเลย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือนะครับ
ทรัพยากรธรรมชาติตอนนี้หมด แล้ว
ทรัพยากรทางน้ำ
หมดเลยหมดเลยปูม้านี่แทบจะไม่มี
หมดเลยหมดเลยใช่ไหมครับ อืมครับ
ปลาเก๋าลูกปลาเก๋าไม่มี
ปูม้าปลาเก๋า หายหมดเลย
แล้วก็ปลา หลากหลายชนิดที่เคยมีนะปลาลูกโอนปลาลูกโอนนะ
ครับ ปลาเห็ดโคลนด้วย
ปลากระบอก
อ๋อ
ปลา
ครับ
ปลาปานปลาดอกหมากที่เคยมีเยอะๆตอนนี้
ครับ ปลาอร่อยๆท่านนะครับ
มันสูญพันธุ์หายไปเลย
สูญพันธุ์หายไปเลยนะครับ
เนี่ยผมว่า
ปลาหมอคางดำผู้ใหญ่มีอะไรจะฝากถึงหน่วยงานของรัฐหน่วยไหนครับที่เกี่ยวข้องครับผม
ก็ไอหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงก็คือประมง
ครับ
ทีนี้ก็ คือหนึ่งประมงจังหวัด
ครับ
มันเป็นหน้าที่หลักของ
ครับ
การควบคุมเครื่องมือ
ครับ
สองก็ท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่านะครับ
ท่านผู้ว่า
ครับ
ยังไงก็ฝากท่านผู้ว่า
ครับ ครับ
ออกคำสั่งมา
ชาวบ้านพร้อมใช่ไหมครับ
พร้อมชาวบ้านเนี่ยเขาพร้อมที่จะ รณรงค์ช่วยกันจับ
ช่วยกันจับ
แต่นี้ต้อง อนุโลมเรื่องเครื่องมือนิดนึงหนึ่งตาถี่ขึ้น
ครับครับ ตาถี่ขึ้นครับ
สองคนลุน
ครับ
ที่ว่ามันหยุดลุนมานานมากเพราะระเบียบห้ามลุนในอ่าวเพราะมันทำลายสัตว์เล็กสัตว์น้อย
ครับ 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 ก็คือขอมาตรการนี้เป็นแค่ชั่วคราว
ชั่วคราว
วัตถุประสงค์เพื่อกำจัด
กำจัดปลาคางดำปลาหมอคางดำ
ปลาคางดำโดยเฉพาะนะครับถ้าเสร็จตรงนี้แล้วก็กลับสู่
เสร็จนี่ก็ยกเลิกเครื่องมือเก่านี่ก็ยกเลิกคือไม่ได้เอามาทำการประมงโดยอาชีพ
ปกติ โอเคครับ ครับครับครับ
ทำเพื่อ มาจับ อันนี้มันลดน้อยลงไม่หมดก็ให้มันน้อยลง
ครับ ครับ
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะ ผมว่าสัตว์น้อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยในอ่าวเนี่ย
ครับ
มันจะหมดไปโดยที่
ครับ
มันทำลายล้าง
ครับ
หมดแล้วก็หนีประชาชน
ครับ ไม่รู้จะทำมาหากินยังไง
ปัญหาของกระเบนเนี่ยมัน
ครับ
หมดทรัพยากรที่ว่า
จะหมดทรัพยากรครับ
อย่างน้อยดำรงชีวิตด้วย
วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านก็จะหายไป
หายไปลำบาก
เพราะไม่รู้ว่าจะไปหาอะไร
เพราะมันหมด
ไอ้ มันหมด
ใช่
อะไรไอ้
หมดไป
ครับหมด
ทีนี้ต้องฝาก
หน่วยงาน
ท่าน
ครับ
จังหวัดแล้วก็ท่านผู้ว่า
ครับ ท่านผู้ว่าครับ
ได้ พิจารณาตรงนี้หน่อยแล้วก็อนุโลมเรื่องเครื่องมือระยะ
ครับ
สั้นๆที่
ครับ
เขาทำการจับเนี่ยเพราะมันเป็นประมง
ครับ
ตัวตาถี่มันก็จะ
ครับ
ข้อระเบียบข้อกฎหมายประมง
ครับ ครับ
นั่นแหละก็อยากฝากตรงนี้
ครับ
ส่วนชาวบ้านก็พร้อมที่จะช่วยกัน
ครับ
เพราะว่าเขาต้องวิถีชีวิตเขาต้อง มากินอยู่อีกนาน
เดี๋ยวเราจะพา ผู้ใหญ่จะพาไปดูปลา
ผมบอกข้างดำ
หมอคางดำซึ่งเพิ่งจับมาสดๆนะครับ
จับ
ตัวเป็นๆนะครับแล้วก็เราก็จะแปรรูป
มันเป็นเลย ใช่
เมนูอะไรครับท่านผู้ใหญ่
ยังเป็นลูกมันตัวมันยังเล็กอยู่
ครับ
แต่ถ้าแม่พันธุ์มันจะใหญ่กว่านี้ทีนี้ว่า
ขนาดลูกมันยังเยอะขนาดนี้นะครับ
<laughs> ในช่วงนี้หน้าไอ้มรสุมเข้ามันก็ หลบเข้าไปอยู่
ตัวใหญ่หลบภัย
ลำคลองนู่นเนี่ยป่าชายเลนป่ากงกลางนู่นแหละ
ครับ
ลองทอดกรอบดูมันก็ กินได้
ครับ
ก็กินได้เหมือนปลา
ทอดเสร็จใหม่ๆนะครับ เราจะลองชิมดูครับ ร้อนครับร้อน อร่อยครับ อร่อยครับอร่อย ครับ แนะนำเมนูนี้ด้วยนะครับ ก็เราก็ไปจับปลาหมอนะครับตั้งแต่ตัวยังเล็กนะครับไม่ต้องรอให้โตนะครับ เป็นการตัดวงจรนะครับตั้งแต่ยังเล็ก แล้วก็เราก็มาทำเมนูนะครับ เมนูปลาทอดกรอบอร่อยครับ ครับก็ฝากท่านผู้ชมที่รับชมรายการด้วยนะครับผม